หากคุณกำลังเบื่อแล้วก็เราขอแนะนำคลิปนี้เลยมาดูไอเดียสุดฮากับเพื่อนสนิทของเรากัน นี่เธอตื่นมาแล้วฉันเจอ channel ใหม่ด้วยนะฮะจริงเหรอใช่ channel เนี้ยเจ๋งมากๆเลยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะ นี่เธอ อะไรเป็นอะไรอ่ะก็ฉันน่ะอยากจะมีริมฝีปากที่ดูอวบอิ่มนะสิฉันคงต้องไปฉีดฟิลเลอร์อะไรแล้วล่ะไม่ไม่ต้องเลยแค่ใช้อันนี้อะไรอ่ะ แก้วเหรอ ใช่ดูดมันเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย อ๋อฉันรู้แล้วเราจะใช้แค่ลิปสติกเท่านั้นทาลิปสติกที่ริมฝีปากด้านบน จากนั้นก็แลบลิ้นออกมาเล็กน้อยและก็ทาลิปสติกลงไปเลย เสร็จ <gasps> นี่เธอ มีริมฝีปากอวบอิ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ลองดูสิว้าวแค่นี้ก็เหมือนจริงแล้วแล้วก็ไม่เจ็บตัวอีกด้วยนะ เอาละเรามาถ่ายเซลฟี่อวดเพื่อนๆกันดีกว่า เฮ้ยเบื่อจริงๆเลย นี่เธอเป็นอะไร ไม่รู้ดิฉันเบื่อเหรอ งั้นเล่นมือถือมะไม่เอาอ่ะ เอาแขนออกจากแขนเสื้อจากนั้นก็ใส่แขนไว้ข้างใน ส่วนแขนอีกข้างก็จับที่ปลายแขนเสื้อจากนั้นก็เอาขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้เลยเจ๋งใช่ไหมะ หนึ่งสองหนึ่งสอง เอาละฝึกนิดนึงเสร็จแล้วก็โชว์เพื่อนได้เลย นี่เธอดูดิ อะ <gasps> ไรอะ นี่เธอเหมือนเอเลี่ยนเลยนะเนี่ย ไม่ฉันกำลังแสดงมายากลอยู่ขอบใจนะอารมณ์ดีแล้วใช่ไหมะ ทีนี้นำเซตของเล่นลูกปัดมาเราจะเรียงลูกปัดทีละนิดทีละนิด จากนั้นใช้สองสีเพื่อให้ดูสวยขึ้น แล้วก็ใช้เตารีดรีดลงไปเลย จากนั้นก็เอากระดาษรองอบออก ทีนี้เราก็ได้ของที่จะเซอร์ไพรส์เพื่อนได้แล้วอย่าลืมหยอดกาวร้อนแล้วก็ติดพินลงไปด้วยนะ ไงจ้ะเธอโหยนั่นอะไรอ่ะ ก็เข็มกลัดไงฉันทำเองว้าวสวยจังฉันก็อยากได้บ้างอ่ะอยากได้เหรออ่ะเอานี่ไปอันนี้ของเธอทีนี้เราก็ได้สัญลักษณ์ friendship ของเราแล้ว นี่เธอดูนาฬิกาใหม่สิสวยมากอืมฉันว่ามันดูธรรมดาธรรมดาหรอ งั้นเรามาทำให้มันไม่ธรรมดาดูดีกว่ามะงั้นเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยแล้วกันนะโอเคเอาแบบนี้แหละ ถ่ายให้เต็มตัวเลยนะ จากนั้นก็เอานาฬิกามา แล้วก็ไขควงแกะนาฬิกาออก ค่อยๆนำเข็มนาฬิกาออกจากนั้นนำภาพที่ปริ้นออกมา แล้วก็ตัดทีนี้ตัดครึ่งเลยเราจะแยกส่วนทั้งสามส่วนออกจากกัน จากนั้นใช้เครื่องเจาะรูเจาะลงไปแบบนี้ติดขาที่เข็มนาฬิกา แล้วก็ประกอบส่วนเข้าไปที่นาฬิกาได้เลยเข็มวินาทีแล้วก็เข็มนาทีเฮ้ยนาฬิกาฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ยนี่เธอฉันไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วนี่เลยนาฬิกาของเธอเจ๋งขึ้นกว่าเดิม ว้าวเจ๋งสุดๆ ทีนี้เราก็มีนาฬิกาที่เจ๋งที่สุดในโลก เฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วฉันจะสายอยู่แล้วเฮ้ยผมฉันยังไม่ได้ทำเลยเอ้ยนี่เธอเป็นอะไรอ่ะ ก็ฉันอยากจะทำทรงผมที่สวยๆนะสิ งั้นก็ทำบันทั้งสองข้างเราก็ใช้พิมพ์บอบบี้แล้วก็สำลีมา จากนั้นติดที่รอบบันได้เลยแค่นี้เหรอไม่เราจะใช้ลวดกำมะหยี่ ติดลงไปที่บันเรื่อยๆทีนี้นะเราจะเรียงให้มันเป็นสีรุ้งเลยล่ะแดงส้มเหลืองเสร็จแล้วเป็นไงสวยใช่ไหม ว้าว <gasps> โฮ้ยฉันชอบอ่ะใช่ <laughs> แบบนี้เราก็มีทรงผมเหมือนกันแล้ว ทีนี้นำมือถือที่มีเคสมาจากนั้นก็รูปภาพแล้วก็กล่องพลาสติกใสทากาวลงไปที่เคสมือถือ จากนั้นทำแบบนี้ที่ส่วนล่างจากนั้นตัดพลาสติกใสแล้วก็ติดลงไปแล้วค่อยๆใส่รูปเพื่อนของเราลงไปได้เลยจากนั้นก็ตกแต่งกรอบให้สวยงาม ทีนี้ข้อดีของเคสนี้ก็คือ หากคุณอยากจะอัปเดตรูปใหม่ๆก็สามารถใส่ได้ทุกเมื่อ เอาละฉันจะออกกำลังกายนะวันนี้เฮ้ยเหนื่อยจริงๆเลย มานี่ดูของจริงเลยค่อยๆนั่งท่าคุกเข่า แล้วก็เอาขาอีกอันเหยียดไปข้างหลังทีนี้เราก็เอารองเท้ามาวางไว้ที่หน้าเข่าได้เลยแล้วก็ทำท่าทีเป็นว่าเล่นยิมนาสติกมาตลอดนี่เธอดูเนี่ยเขาเรียกว่าของจริง <gasps> ว้าวเจ๋งอะเธอทำได้ไงไม่รู้สิเกิดมาก็ทำได้แล้ว เฮ้ยร้อนชะมัดเลยจะออกไปวิ่งข้างนอกทำไมถ้าเราสามารถมียิมในบ้านได้แบบราคาถูกแค่ต้องใช้สบู่หยอดสบู่เหลวลงบนพื้น จากนั้นก็เอาโต๊ะมาวางไว้แล้วก็จับที่โต๊ะจากนั้นเราก็สามารถออกกำลังกายได้เลยดูสิเรามีลู่วิ่งที่ประหยัดแถมยังไม่กินพลังงานด้วยนะ แค่คุณเหยียบลงไปที่สบู่จากนั้นก็วิ่งไปเรื่อยๆ แต่ว่าเคล็ดลับนี้ต้องระวังอย่าให้ลื่นหัวแตกด้วยนะ จะว่าไปแล้วมิตรภาพก็สามารถขึ้นขึ้นลงลงได้เหมือนกันเพราะวันหนึ่งอาจจะดีแต่วันพรุ่งนี้อาจจะแย่ก็ได้ แล้วมันจะมีอะไรที่แย่กว่านี้ก็มีเพื่อนใหม่ยังไงล่ะ <gasps> นี่เธอมีเพื่อนใหม่ได้ไงอะแล้วฉันล่ะ นำกล่องสวยๆมานำกระดาษสวยๆที่มีกาวออกมาจากนั้นเราก็จะเขียนคำว่า memory ใส่ของเล็กๆที่เป็นความทรงจำดีๆเข้าไป รูปภาพตั๋วขนมเครื่องสำอางไดอารี่ พอเพื่อนมาเราก็เอาของทั้งหมดนี้ให้เลยนี่เธอหายงอนได้แล้วฉันเอาของนี่มาให้อะว้าวนี่เจนเธอทำเองเหรอ เฮ้ยขอโทษทีนะอย่าทะเลาะกันอีกเลยนะเพื่อน นี่เธอฉันมีลูกปิงปองแต่ไม่มีไม้ปิงปองอ่ะจะเล่นไงอ่ะ ฉันมีไอเดียแล้วเราจะต้องใช้ถ้วยแล้วก็ที่คาดผม ก็หยอดกาวร้อนลงไป จากนั้นก็ติดถ้วยเข้ากับที่คาดผมเลยเธอลองใส่ดูสิว้าว <laughs> สนุกจังเลยและนี่เป็นเกมที่คุณสามารถทำกับเพื่อนสนิทของคุณได้ <laughs> เฮ้ยนี่เธอนี่กินอะไรอ่ะก็นูเทลล่าไงแต่ว่ามันหมดแล้วไม่ใช่เหรอก็ใช่แต่ว่ามันยังไม่หมดร้อยเปอร์เซ็นต์ดูดิติดข้างขวดเต็มไปหมดเลยอ่ะแต่ฉันแคะไม่ออกอ่ะ แค่เราเอานูเทลล่าจากนั้นก็เทนมลงไปแล้วปิดฝาจากนั้นก็ shake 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 จากนั้นเปิดฝาแล้วก็เอานูเทลล่าเข้าไมโครเวฟได้เลยตั้งเวลาสี่สิบวินาทีอืมออกมาหอมฉุยเลยอะที่ขาดไม่ได้คือวิปครีมว้าวแค่นี้เราก็ได้ของอร่อยอร่อยแล้ว เป็นไงอร่อยมาก <gasps> ว้าวอร่อยจังอะ นี่เธอเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าอะไรอะมานี่มาฉันจะถ่ายรูปเธอโอเคมะ หารูปฉันเหรอเอาละเราจะเปิดกล้องจากนั้นก็เปิดโหมดพาโนรามา เอาล่ะเธอนั่งที่โซฟานี้นะ แล้วฉันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเธอก็ย้ายไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งของโซฟา โพสดีๆนะโอเค แล้วเราก็จะเริ่มถ่ายต่อได้เลย ทีนี้ค่อยๆเลื่อนกล้องไปนะ แล้วอย่ามือสั่นเด็ดขาด ไม่งั้นภาพจะออกมาไม่สวย นี่ไง ดูสิ ไหนขอดูหน่อย ว้าว เจ๋งอะฉันเหมือนมีพี่น้องเลย ใช่ เราสามารถ create ภาพสนุกๆ เหมือนมีพี่น้อง ได้ด้วยกล้องพาโนรามานี้ไง คุณชอบไอเดียสนุกๆ ที่สามารถทำกับเพื่อนสนิทของเราได้ไหม คอมเมนต์เลยว่าคุณชอบไอเดียไหนมากที่สุด แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกๆ แบบนี้จาก Troom Troom Select